It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aim and Jam แล้วก็พลอยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการของการอัปเดตข่าวสารเหรียญเจมของครอบครัว Cryptohead ของเรานะคะ วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ติดตามช่องนี้มาหรือว่าผ่านเข้ามาดูนะคะ แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยยังไงก็ลองกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Cryptohead ของเราด้วยนะคะ วันนี้เอ็มก็จะมาอัปเดตข่าวสารคร่าวๆนะคะ ของเหรียญเจมทั้งหมดเลยของครอบครัว Cryptohead เนี่ยอาทิตย์นี้ขออนุญาตอัปเดตเป็น 2 เหรียญหลักๆนะคะ ก็คือเหรียญ CKB นะคะ แล้วก็เหรียญ GALA นะคะ อย่าง CKB ที่อยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ NFT เลย ซึ่งตอนนี้ บอกเขาเรียกว่า ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า NFT เนี่ยกำลังมาแรงมากๆมากๆมากเลย ถ้าเกิดใครได้เห็นข่าวก็คือจะมีข่าวที่ว่า มีน้องประเทศ อินเดียหรืออะไรเนาะที่ว่าถ่ายเซลฟี่หน้าตัวเองอะค่ะ แล้วก็ ขายได้ อันนั้นก็เป็นหนึ่งในข่าวที่โอเคแล้วว่าโห การ NFT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะขายได้อยู่ที่ตลาดตอบรับไหมว่าโอเค ภาพนี้คุณให้ค่ากันอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ โปรเจกต์นี้ให้ค่ากันอยู่ที่เท่าไหร่ ทีนี้มีข่าวล่าสุดเลยก็คือข่าวล่ามาแรงว่าขายได้เท่าไหร่นะ ไอ้ภาพ ต้องขออนุญาตพูดนะคะ เพราะว่าเป็นภาพ NFT เนาะที่เป็นรูปหัวนมเนาะ <laughs> ก็คืออันนี้ก็เป็นข่าวฮือฮาล่าสุดเลยนะคะ เกี่ยวกับ NFT ที่ว่ามีการขายได้แบบในราคาที่แบบสูงอยู่พอสมควรเลยเนาะ ถ้าเกิด ใครนะคะที่สนใจในส่วนของ NFT เนี่ยก็ลองเข้าไป search หาข้อมูลดูได้นะคะ มันจะมีทั้ง OpenSea นะคะ แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆที่ขาย NFT ได้อยู่เนาะ ก็เผื่อเรามาทำกำไรตรงนี้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในส่วนของ CKB นะคะ เขาก็พูดถึงว่า NFT เนี่ยมันจะมาเปลี่ยนโลกยังไงหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาก็ search หามานะคะ เขาบอกว่าในช่วงที่ มกราคม 2021 นะคะ จนถึง April 2021 นะคะ NFT เนี่ยได้มีการ search หาเนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี้ยก็คือต่ำมากๆ แต่หลังจากวันที่ 1 กุมภาขึ้นไปนะคะ มีการ search หา NFT จนถึงมีนาเนี่ย เป็นแบบเขาเรียกว่ามันเป็น gap กระโดดเลยอะค่ะ มันเป็นแบบช่วงที่มีคน search หา NFT มากที่สุดเลยอ่ะเขาก็เลยกระโดดเข้ามาในช่องทางของ NFT นะคะว่า จะมีช่องทางไหนหรือว่าทำยังไงได้บ้างที่ CKB เนี่ยจะสามารถรองรับได้ เพราะว่า CKB มันก็จะสามารถเขาเรียกว่าเป็น EVM ที่สามารถ bridge กับ ETH ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการเปิดโลก NFT อีกโลกหนึ่งให้กับ CKB ของเรานะคะ อันนี้เขาก็จะมีบอกนะคะว่า Testnet ให้เข้าไปลองใช้ค่ะ ก็คือขั้นตอนวิธีการก็จะอยู่ตามนี้เลยนะ ก็ทุกคนลองเข้ามาทำตามได้นะคะ เขาจะมีวิธีการบอกว่า โอเค โหลด MetaMask มานะ เข้ามา testnet ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาลองเล่นดูได้ว่าแพลตฟอร์มของเขาของ CKB ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ลื่นไหลไหม ซื้อขายสะดวกไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับของ CKB นะคะ ในส่วนของราคาเนาะ ณ ปัจจุบันนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงตลาด sideway แล้วก็เป็นช่วงเกือบจะขาลงแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูพี่ใหญ่เนาะ ดู BTC เป็นหลักนะคะ ถึงจะเป็น ต้องดูว่าเขา break trend ขาลงได้หรือเปล่านะคะ ก็ทีนี้ถ้าเกิด break กลับไปได้ก็อาจจะได้เป็นตลาด sideway หรืออาจจะเป็นตลาดกระทิงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีสีสันอีกทีหนึ่งทีนี้ตอนนี้ราคาณปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 0.01498 นะคะ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ กราฟก็มีราคาที่ ยัง sideway ลงกันอยู่นะคะ ยังเป็น sideway down กันอยู่ต่อเนื่องเนาะ ก็ช่วงนี้ใครถืออะไรไว้หรือว่ามีเหรียญอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองดูจุดที่เราต้นทุนของเรานะคะ แล้วก็จุดที่เราจะทำกำไรไหม หรือว่าโอเค เราติดดอยกันอยู่เนาะ ก็ลองปรึกษาโค้ชได้นะคะ โค้ชสามารถปรึกษาได้ว่าโอเค พอร์ตของเราเป็นแบบนี้ เราควรมีแนวทางแก้ไขยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลูกศิษย์หรือว่านักเรียนทุกคนนะคะ โค้ชยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลกันอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ลองปรึกษาโค้ชหรือว่าปรึกษากันในกลุ่ม LINE ได้เลยนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองสอบถามโค้ชก็ได้ว่า แต่ตอนนี้คือเราปิดคอร์สเรียนไปแล้วนะคะ คอร์สเรียนรุ่น 333 เนาะ อันนี้ก็มาลองดูกันนะคะ ส่วนเอมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้อยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเหรียญ CKB เนาะ โอเค เหรียญต่อไปนะคะ ที่เราจะอัปเดตก็จะเป็นเหรียญ GALA นะคะ GALA นะคะ ราคาณปัจจุบันนะคะ ลงมาอยู่ที่ 1.2% นะคะ อยู่ที่ 0.19 เรามาดูรูปกราฟกันสักนิดนึงนะคะ โอเค ครับ ก็ ตอนนี้นะคะ มันปรับฐานลงเกือบทุกเหรียญเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ ถ้าเหรียญมันมีพื้นฐานดีจริงๆอะค่ะ ยังไงในอนาคตอะมันก็จะต้องกลับไปอยู่แล้วเนาะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาที่มันจะกลับไปใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็สภาวะตลาดขณะนั้นเป็นตลาดกระทิง ตลาดหมี หรือว่าตลาดไซด์เวย์นะคะ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะ ส่วนในส่วนของข่าวนะคะ เอ็มจะไปอัปเดตให้ ก็คือข่าวใน Twitter ค่ะ GALA ช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมเนาะ ใครเล่นเกม GALA บ้างก็ ใครเล่นเกมบ้างนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะว่าเกมสนุกไหม Town Star เป็นยังไง แล้วก็ไอ้แท้งตัวแท้งอะค่ะ เป็นยังไงนะคะ อันนี้ล่าสุดก็คือที่เขาบอกก็คือ Legend Reborn นะคะ จะมีการเปิดขาย ตัวปราสาทตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเกมเนี้ยน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเห็นทุกคนที่เข้าไปเล่นเกม GALA ค่ะ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกทุกเกมเลย เพราะว่า GALA เขาเด่นในเรื่องของการทำเกมอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะ หัวร้อนนิดๆเนาะเพราะว่าแล้วก็เงินเนี่ยไม่สามารถที่จะนำออกมาได้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าเติมค่ะ เป็นสายงอกกันหมดเนาะก็อันนี้ใครที่เล่นแล้วนะคะ มีอะไรยังไงก็มาอัปเดตข่าวสารกันได้นะว่า วิธีการเล่นเล่นยังไง วิธีการเปิดเกมเปิดยังไง เข้าไปใน node เข้าไปในเกม Gala ทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ สามารถนำข้อมูลตรงนี้มาบอกมา กล่าวเขาเรียกว่ามาบอกเล่าให้กันฟังได้นะคะ เพราะว่าบางคนอ่ะก็ไม่ได้เล่นเป็นทุกเกมหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะบางแพลตฟอร์มเขาก็ เกมเขาก็แบบเข้ายากเข้าง่ายแตกต่างกันเนาะอันนี้ก็ มีใครมาบอกอะไรเงี้ยก็เป็นการแชร์ความข้อมูลกันไปนะคะ ในส่วนของ Gala ก็จะมีอัปเดตไม่มากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเกมตัวนี้ก็เป็นโกโกเกมโกโกกาล่าเกมนะคะ ก็จะเป็นเกม Town Star เนาะว่ามีการวิธีการขั้นตอนการปลูกข้าวยังไง เอ๊ะรู้สึกเหมือนมันจะเปลี่ยน map ใหม่ไหมไม่มั่นใจนะคะ Town Star ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะ อันนี้ก็เกมใหม่ของเขาเนาะ Legend Reborn นะคะ ก็น่าเล่นอีกเกมนึงอ่ะอันนี้ใครเล่นแล้วก็มาบอกได้นะคะว่ายังไง จ้ะก็วันนี้เอ็มขออัปเดตคร่าวๆในส่วนของ 2 เหรียญนะคะ ก็คือเหรียญ CKB นะคะ แล้วก็เหรียญ GALA นะคะในส่วนของ GALA ตอนนี้ก็จะมีเปิดขายอยู่ที่ Binance อยู่แล้วเนาะอันนี้ซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ในส่วนของ Gala แล้วก็ในส่วนของ CKB ก็อยู่ใน Binance แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ใครที่มี Binance นะคะ ก็สามารถซื้อขายได้นะคะ โอเค วันนี้เอ็มก็มาอัปเดตคร่าวๆสำหรับ 2 เหรียญเจมของเรานะคะ ก็จะเป็นเหรียญ GALA เหรียญ CKB นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเทรนที่มาเนี่ยก็จะเป็นเทรนของ ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเทรนของ NFT นะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูใน2 CKB ดูก็ได้ค่ะว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกับ NFT ได้บ้าง แล้วก็เราจะทำกำไรกับ NFT ได้ยังไงนะคะ ในส่วนของ NFT เนี่ยเอ็มยังไม่มีความรู้มากว่ามันซื้อขายยังไง ให้ราคากันยังไง เพราะว่าบางภาพก็ไม่รู้จริง ๆ ว่า มันได้ราคาเพราะอะไร หรือว่ามันไม่ได้ราคาเพราะอะไรนะคะ ก็ใครมีความรู้ในเรื่องของ NFT ไง ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ก็ อย่าลืม วันนี้เอ็มก็ไปแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตคร่าวๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying.